ห้าวิธีจัดเก็บสัมภาระในรถให้ลงตัวปลอดภัย วิธีที่หนึ่งใส่กล่องเก็บของแยกสัมภาระเป็นสัดส่วน หยิบสะดวก วิธีที่สองวางของหนักบนพื้นรถ ลดความเสี่ยงของการเคลื่อนที่ขณะขับขี่ วิธีที่สามเก็บของใช้บ่อยใกล้มือ หยิบง่ายบ่ต้องละสายตาจากถนน วิธีที่สี่หลีกเลี่ยงวางของบนเบาะว่าง กันของลื่นหล่นระหว่างเบรก วิธีที่ห้าใส่กล่องเก็บของที่ท้ายรถ จัดเก็บของใหญ่ให้ปลอดภัย นี่ก็คือห้าวิธีจัดเก็บสัมภาระในรถให้ลงตัวปลอดภัยสำหรับคนที่มีรถส่วนตัว ถ้าเกิดว่าเรามีของหลาย มีสัมภาระหลายเราก็ควรสิเก็บใส่กล่องให้มันแบบว่าอยู่ร่วมกันบ่ให้มันกระจัดกระจายจั่งซี้แหม เพื่อเวลาเราเบรกเราหยังมันจั่งสิบ่ได้สะ มันจั่งสิบ่ได้กระจัดกระจายจั่งซี้นะถ้าเกิดว่าเราเอาไว้หม้องหั้นแหน่หม้องนี้แหน่บัดนี้บ่เก็บใส่กล่องอะ แล้วมันเวลาเบรกเดะบัดนี้มันก็สิกระจัดกระจายมันก็สิเคลื่อนที่หรือว่าเวลาเราไปหม้องที่มันแบบว่าขึ้นเนินหรือลงเนินจั่งซี้มันก็สิไหลกระจัดกระจายบ่อยู่เป็นหม้องแล้วมันก็สิเละเทะจั่งซี้อย่างเช่นอาหารนี่แฮ่งควรแบบว่าแยกไว้กล่องมันต่างหากเลย แบบว่าควรสิมีกล่องสำหรับใส่อาหารต่างหากจั่งซี้นะหรือว่าบัดนี้เสื้อผ้าจั่งซี้ก็ใส่กระเป๋าให้มันเรียบร้อยหรือว่าของใช้ส่วนตัวหรือว่าของสร้างที่เราสิเอาไปฝากคนน่ะเราแยกใส่กล่องไว้มันจั่งบ่กระจัดกระจายบ่ปนกัน